วันนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์สภาพอากาศของกรุงเทพมหานครว่ามืดครึ้มมีเมฆมากมีโอกาสฝนตกประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นวันที่ป้าเอื้องกับผมมีวาระที่จะต้องเดินทางมาถ่ายภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถของวัดบรมนิวาสราชวรวิหารแห่งนี้เพื่อเก็บภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดในกรุงเทพที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับโบราณดาราศาสตร์นำไปประกอบสารคดีของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน โชคดีที่แม้ทีแรกพระคุณเจ้าพระครูกิติธีระวโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าทางวัดไม่สะดวกจะให้ถ่ายเพราะพระอุโบสถกำลังอยู่ระหว่างการปฏิสังขรณ์เกรงว่าจะเกิดอันตราย แต่เมื่อพระคุณเจ้าทราบถึงความจำเป็นอย่างเร่งด่วนของเราท่านก็เมตตาแนะนำให้เราทำหนังสือถึงพระเดชพระคุณพระเทพวรคุณในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าอาวาส เราจึงได้รับความเมตตามอบโอกาสให้มาทำหน้าที่จนสำเร็จโดยมีพระทัชชัยคุณวีโร คอยอำนวยความสะดวกด้วยความเมตตา เราทั้งสองมีความยินดีเป็นพิเศษเพราะโดยส่วนตัวแล้วเรารู้ว่าวัดนี้เป็นวัดที่เกี่ยวข้องอย่างมีนัยสำคัญกับจอมปราชญ์สามท่านที่เราเคารพมากคือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยเฉพาะบุรพาจารย์สองท่านหลังนั้นเราทั้งสองนับถือในฐานะพระอริยสงฆ์หนึ่งในพระรัตนตรัย สิ่งที่เคารพบูชาว่าประเสริฐสูงสุด นี่คือจุดริเริ่มของความคิดที่จะเล่าถึงมิตรภาพของพระคุณเจ้าทั้งสองที่งอกงามขึ้นจนเกิดคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาสืบทอดรสอันบริสุทธิ์วิเศษยิ่งของพระธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาถึงเราตราบจนทุกวันนี้ วัดบรมนิวาสเป็นวัดที่พระวชิรญาณเถระโปรดให้เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด การก่อสร้างดำเนินมาจนกระทั่งพระวชิรญาณเถระลาผนวดและขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระอารามจึงได้รับการปฏิสังขรณ์ในสมัยของพระองค์ท่าน ในการบูรณะนี้ทรงโปรดเกล้าให้ขรัวอินโขงพระสงฆ์ผู้เป็นจิตรกรเอกชาวเพชรบุรี วาดภาพจิตรกรรมฝาผนังตามแบบอย่างของศิลปะตะวันตกโดยเปลี่ยนแนวจากจารีตเดิมที่เคยเขียนภาพเล่าเรื่องพระพุทธประวัติ มาเป็นการเสนอความคิดเป็นภาพปริศนาธรรม ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้รับการถวายพระสมัญญานามในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยพระอัจฉริยภาพและความสนพระราชหฤทัยในการศึกษาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อย่างแตกฉานเชี่ยวชาญทรงพระปรีชาในการศึกษาวิชาคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์แบบตะวันตก รวมทั้งพระวิริยะอุตสาหะตั้งพระทัยมั่นที่จะแสดงให้ชาติตะวันตกเห็นว่าสยามก็เป็นอารยประเทศที่สมควรได้รับความเคารพเสมอกัน ทำให้ทรงคำนวณการเกิดขึ้นของสุริยุปราคาเต็มดวงในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้ถูกต้องแม่นยำจนเป็นที่ยอมรับนับถือในสมัยเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีมาแล้ว ความน่าพิศวงอยู่ตรงที่แม้เราจะมาถ่ายทำในนามของสดร.ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์แต่ท่านอาจารย์พระครูกิติดูราวกับรู้ใจเราอย่างประหลาดคือเมื่อท่านเห็นว่าเราทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาเรียบร้อยแล้วอยู่ๆท่านก็เมตตามาเปิดศาลาอุรุพงษ์และแนะนำให้เราขึ้นมาดูทั้งยังกรุณาเล่าความเป็นมาของศาลาซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหอบุรพาจารย์ที่เปรียบประดุจดวงใจล้ำค่าของวัดแห่งนี้
ศาลาอุรุพงษ์เจ้าจอมมารดาเลื่อนท่านทำบุญให้ลูก เจ้าจอมมารดาเลื่อนในรัชกาลที่ห้าท่าน ได้สร้างอุทิศถวายในพระนามพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชซึ่งพระโอรส สิ้นสิบเจ็ดขณะที่ ตอนท่านสิ้นในขณะพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นเพชรบุรีถึงกลางทาง พระประธานพิชิตมารองค์นี้เป็นพระประธานเดิมเป็นพระประธานอยู่วัดหลุมดินหลางจังหวัดราชบุรี หลวงปู่เจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโท จันทร์ครั้งเป็นเจ้าคณะมณฑลราชบุรีไปตรวจการคณะแล้วก็พบ เพราะกองปรักหักพังอยู่กับพื้นพระอุโบสถ ก็เลยนำมาบูรณะเป็นพระฉลองกึ่งพุทธกาล วันที่หนึ่งเมษายนสองสี่ห้าห้านำพระขึ้นลำดับเป็นองค์ ถวายพระพระนามพิชิตมารมัธยมพุทธกาลเจ้าจอมบรรดาเลื่อนเป็นเจ้าศรัทธาทั้งสร้างศาลาแล้วก็ บูรณะพระประธาน
ความหมายของคำว่านำพระลำดับขึ้นเป็นองค์นั้นตามบันทึกบอกว่าวัดหลุมดินในขณะนั้นได้ร้างลงพระอุโบสถก็พังถล่มลงมา พระพุทธรูปศิลาองค์ประธานในพระอุโบสถจึงแตกหักเสียหายเหลือเพียงเศียรพระที่ยังสมบูรณ์อยู่ ท่านเจ้าคุณอุบาลีได้ว่าจ้างให้ชาวจีนคนหนึ่งนำเศียรพระนั้นขึ้นมาทางเรือแล้วท่านได้ให้ช่างปั้นฝีมือดีปั้นองค์พระขึ้นรับเศียรที่ได้มาจนสำเร็จได้สัดส่วนรับกันพอดีแล้วถวายนามว่าพระพิชิตมารมัธยมพุทธกาล นี่แหละครับคือความหมายของคำว่านำพระลำดับขึ้นเป็นองค์ ส่วนวัดหลุมดินนั้นภายหลังก็ได้มีการบูรณะขึ้นใหม่
ซึ่งหลวงปู่เจ้าคุณอุบาลีของเราก็เป็นอาจารย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นมาจำพรรษาอยู่วัดปทุมวนาราม ก็ต้องเดินตัดถนนมัพระรามหนึ่งมาสนทนาธรรมกับหลวงปู่เจ้าคุณบาลีทุกวัน หลวงปู่เป็นปราชญ์แห่งยุค แก่งทั้งปริยัติแล้วก็ปฏิบัติอยู่แล้ว
จึงเป็นอาจารย์ทางปริยัติของหลวงปู่มั่นใช่ไหมเจ้าคะ
เป็นอาจารย์หลวงปู่มั่นก็น่าจะสนทนา จะเป็นอาจารย์ก็ได้เป็นสหธรรมิกกันก็ได้แต่ว่าหลวงปู่มั่นก็อายุห่างจาก หลวงปู่เจ้าคุณวลีสิบห้าปีเนาะอันนี้จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่เจ้าคุณอุบาลี และอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จมหาวีระวงศ์ติโสอ้วนเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ศิษย์ผู้ใหญ่อีกองค์หนึ่งของหลวงปู่เจ้าคุณวลีคืออาจารย์หนู ท่านเจ้าคุณวัด ปทุมวนารามนั่นก็เป็นศิษย์ผู้ใหญ่รุ่นรุ่นกับหลวงปู่ สมเด็จมหาวีระวงศ์ติโสอ้วนนี้ ด้านบนก็จะเป็นหอบุรพาจารย์จะเป็นรูปเหมือนแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่ท่านก็ดี อธิษฐาน อยู่ด้านบนลองขึ้นไปดูได้
<laughs> หลวงตามหาบัวเล่าว่าหลวงปู่มั่นเคารพและพูดถึงท่านเจ้าคุณอุบาลีว่าพูดคำไหนแยบออกรู้ทันที ท่านพูดด้วยความเคารพเลื่อมใส ด้วยความเทิดทูนจริงๆคือท่านเจ้าคุณอุบาลีท่านหนักทั้งปฏิบัติด้วยทั้งปริยัติด้วย ท่านเป็นแบบฉบับได้เฉพาะอย่างยิ่งทางปริยัติ ท่านเจ้าคุณอุบาลีเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของหลวงสุโพระสุประการหรือนายสอนกับนางแก้วสุภสร เข้าสู่ใต้ร่มพระกาสาวพัสตั้งแต่บวชเณรเมื่ออายุย่างสิบสามปีในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ต่อจากนั้นมา สามสิบหก ปีเมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ครองวัดบรมนิวาสท่านได้ตั้งหน้าบำเพ็ญสมณกิจและก่อสร้างปฏิสังขรณ์วัดบรมนิวาสให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเต็มที่ และได้เลื่อนเป็นพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในทางคันธธุระท่านศึกษาเล่าเรียนและอบรมสั่งสอนศิษย์เป็นจำนวนมากอย่างเต็มความสามารถ ส่วนในทางวิปัสสนาธุระท่านได้ตั้งใจบำเพ็ญทั้งส่วนตน ทั้งส่วนแนะนำผู้อื่น เป็นผู้มักน้อยสันโดษไม่สะสมปัจจัยลาภทั้งสี่ ทั้งยังเป็นธรรมกถึกเอกได้รจนาหนังสืออธิบายอรรถธรรมโดยมติไว้มากนับเป็นชีวิตของผู้ประกอบด้วยคุณภาพที่หาได้ยากยิ่ง ฝ่ายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนั้นเกิดในตระกูลชาวนา เดิมมีชื่อว่ามั่นแก่นแก้ว เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ท่านได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดบ้านคำบง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่ออายุได้ สิบห้า ปี ครั้นเมื่ออายุได้ ยี่สิบสาม ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดเลียบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี และได้ออกจาริกเดินธุดงค์ติดตามหลวงปู่เสา กันตสีโล ไปตามลำแม่น้ำโขง ทั้งฝั่งประเทศไทยและประเทศลาว ต่อมาท่านได้เข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรม ณ วัดปทุมวนาราม และได้ศึกษาอบรมกับท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท ณ วัดบรมนิวาส ครั้งหนึ่งท่านเจ้าคุณอุบาลีกล่าวถึงหลวงปู่มั่นในท่ามกลางที่ประชุมพุทธบริษัทจำนวนมากว่า ท่านมั่นแสดงธรรมไพเราะมากหาผู้เสมือนได้ยาก และแสดงธรรมเป็นมุตโตไทยคือแดนแห่งความหลุดพ้น อาตมาแม้เป็นอาจารย์ท่าน แต่ก็ยกให้ท่านสำหรับอุบายต่างๆที่เราไม่สามารถซึ่งมีอยู่เยอะแยะเฉพาะท่านมั่นท่านสามารถจริงอาตมาเองยังเคยถามปัญหาขัดข้องใจที่ตนไม่สามารถแก้ไขโดยลำพังกับท่าน แต่ท่านยังสามารถแก้ไขได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวด้วยปัญญา เราพลอยได้คติจากท่านไม่มีประมาณ ท่านเป็นพระจริงๆและสั่งสอนคนให้เห็นผิดเห็นถูกเห็นชั่วเห็นดีและเห็นบาปเห็นบุญจริงๆมิได้สอนออกนอกลู่นอกทางไปจากคลองธรรม ท่านเป็นพระปฏิบัติจริง และรู้ธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้จริงๆ เมื่อครั้งพุทธกาลพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรเป็นกึ่งหนึ่งแห่งพรหมจรรย์ทีเดียวนะพระเจ้าข้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์เธออย่าได้กล่าวอย่างนั้นก็ความเป็นกัลยาณมิตรนี้เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ ดูก่อนอานนท์ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรจักเจริญในอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด หากเอ่ยคำว่ากัลยาณมิตรทั้งหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่าและท่านเจ้าคุณอุบาลี ปราชญ์ผู้ได้ชื่อว่าเป็นเลิศในทางเชี่ยวชาญชำนาญในพระปริยัติธรรมที่สุดในยุคสมัยนั้นน่าจะระลึกถึงมิตรภาพระหว่างท่านทั้งสองอยู่เสมอไม่มากก็น้อย จึงขอสรุปปิดท้ายคลิปนี้ด้วยโอวาทธรรมจากหลวงปู่มั่นครับ วาสนานั้นเป็นไปตามอัธยาศัย คนที่มีวาสนาในทางที่ดีมาแล้วแต่คบคนผ่านวาสนาก็อาจเป็นเหมือนคนผ่านได้ บางคนวาสนายังอ่อนเมื่อคบบัณฑิตผู้มีปัญญาและประพฤติดี วาสนาก็เลื่อนขั้นเป็นบัณฑิต ฉะนั้นบุคคลควรพยายามคบแต่บัณฑิต เพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้น